สิ่งที่เราควรจำเสมอนะครับ นอกจากการดูกราฟแล้วนะครับ เราควรเช็คในเรื่องของตารางข่าวในวันนั้นๆด้วยนะฮะว่าช่วงเวลาที่เรากำลังเปิดกราฟนะครับมีข่าวอยู่ไหมนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจำเป็นต้องดูอะไรบ้างนะฮะสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับสำหรับสายเทคนิคหรือว่าสายแนวโน้มอย่างเรานะฮะสิ่งที่เราควรจำเสมอนะครับนอกจากการดูกราฟแล้วนะครับเราควรเช็คในเรื่องของตารางข่าวในวันนั้นๆด้วยนะฮะว่าช่วงเวลาที่เรากำลังเปิดกราฟนะครับมีข่าวอยู่ไหมนะครับ เช่นข่าวเหลืองข่าวแดงข่าวส้มนะครับข่าวที่มีความผันผวนนะครับถ้าเป็นช่วงที่มีข่าวนะครับเราจะไม่เข้าเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเล่นทุกครั้งนะเพื่อนๆนับจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์หรือว่าดูข่าวก่อน ซึ่งข่าวนับหลักๆนะผมก็จะแนะนำเพื่อนๆนับเช็คสองเว็บนี้นะฮะ หนึ่งก็คือเว็บ factory dot com นั่นเองนะครับสองก็คือในตัวแพลตฟอร์มนับตรงข่าวเศรษฐกิจ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกนะมันก็จะมีหน้าจอแสดงขึ้นมานะฮะ ซึ่งในการเช็คข่าวนับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเว็บไซต์ของ Forex Factory ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนับเข้ามาหน้าเว็บไซต์ Google แล้วนะครับก็พิมพ์คำว่า Forex Factory ลงไปนะฮะ หลังจากนั้นนับก็ให้เพื่อนๆนับกด Enter นับหรือว่ากดค้นหาได้เลยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนับมาติ๊กในส่วนนี้นะครับก็คือ Forex Factory นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีหน้าต่างหน้าตานี้ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกเลยที่อยากให้เพื่อนๆได้ทำกันก่อนนะครับก็คือมาติ๊กตรงที่เวลาในส่วนนี้นะฮะ หลังจากนั้นนับก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงที่ time zone ในบริเวณนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกตรงที่ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ ก็คือจะเป็น Bangkok Hanoi แล้วก็จาการ์ตานะฮะ แล้วก็ส่วนต่อมานับก็คืออ่าให้เพื่อนๆเลือกตรงที่ time format นะครับตรงนี้ให้เลือกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็กดอ่า save setting นะฮะ แค่นี้นะเพื่อนๆนับก็ทำการตั้งค่าโซนเวลานับตรงตาม อ่าเวลาของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆนับก็สามารถคลิกตรงปุ่ม Home ตรงนี้นะครับอ่าเพื่อมาดูข่าวได้แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีส้ม แล้วก็ส่วนของสีแดงนั่นเองถูกไหมครับ ในส่วนของสีเหลืองนะครับก็จะส่งผลน้อยนะครับ หรือว่าไม่ส่งผลเลยนะครับ สีส้มนะครับก็จะส่งผลปานกลางนะครับ หรือว่าทำให้กราฟผันผวนได้นะฮะ ซึ่งสีส้มนี้นะครับเราก็ไม่น่าเล่นแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนสีแดงนะครับก็จะส่งผลอย่างรุนแรงนั่นเองนะฮะ ซึ่งในการหลีกเลี่ยงข่าวนะครับ ผมแนะนำว่าก่อนหรือหลังนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เช่นในวันนี้นะครับมีข่าวแดงตอน ห้าทุ่มนะครับ ก็คือช่วงเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็ควรหยุดเทรดหรือว่าปิดกราฟได้แล้วนะฮะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเทรดต่อนะครับ ก็กลับมาเทรดหลัง ห้าทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับ หรือว่าประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะฮะ ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงที่มีข่าวนะครับ ก็เป็นช่วงที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเทคนิคไหนนะครับ ก็ไม่รอดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามีข่าวนะครับ เราควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตเราเองนะฮะ โอเค ก็ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนเล่นทุกครั้งนะฮะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยอยากให้เพื่อนๆได้ทำกันก่อนนะครับ ก็คือเช็คข่าวก่อนนะครับ ว่าวันนี้มีข่าวส้ม ข่าวแดง หรือว่าข่าวเหลืองไหมนะครับ ถ้ามีก็เว้นหน้าหลังประมาณ สามสิบ นาทีแล้วค่อยมาเล่นนะฮะ อย่างที่สองนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนดูกราฟนะครับ ว่ากราฟมีแนวโน้มทิศทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway นะครับ จะต้องมีจุด volume หรือว่าจุด swing high swing low ที่ชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆนะครับจำเป็นต้องตัดสินใจเข้าเทรดด้วยอารมณ์ที่รู้สึกว่าไม่เครียดหรือว่าไม่ลังเลนะฮะ ซึ่งองค์ประกอบที่ผมได้พูดไปทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ทำตามสิ่งที่ผมบอกนะฮะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์นะครับที่ผมมาแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเพื่อนๆเองนะฮะ แล้วก็เป็นส่วนของพื้นฐานนะครับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะฮะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆฝึกฝนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ